ในที่สุดวันที่น้องพิมมี่บ่อยากให้มาถึงก็มาถึงจนได้เนาะจ้าพี่น้องคะสภาพอากาศอยู่นี่มันห้ามกันบ่ได้อีหลีเนาะจ้าพยากรณ์อากาศมื้อวานก่อนเนาะจ้าพี่น้องคะบอกว่ามื้อนี้นะคะสิมีอุณหภูมิหนาวลงเนาะจ้าตื่นเช้ามาพี่น้องเอ้ยจากที่ใส่เสื้อบางๆเนาะจ้าก็ได้ใส่เสื้อโตหนาบักใหญ่จ้าพี่น้องคะเช้านี้นะคะอยู่ที่2องศาเซลเซียส
จ้า
บ่ว่าสิหนาวหรือว่าสิร้อนปานใดเนาะจ้ะพี่น้องคะสิ่งที่น้องพิมมี่ต้องรับผิดชอบยามเช้าๆนั้นก็คือการห่อข้าวห่อน้ำให้ลูกให้ผัวไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานเนาะจ้าแล้วหลังจากนั้นนะคะน้องพิมมี่ก็สิมาให้อาหารน้องไก่จ้ะพี่น้องคะซึ่งน้องไก่ของเฮาตอนนี้เนาะค่ะก็เริ่มที่สิลดจำนวนออกไข่ลงแล้วเนาะจ้าเนื่องจากอุณหภูมิหนาวเย็นลงนั่นเองค่ะชีวิตในชนบทอเมริกาชีวิตแม่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องคะก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะดูแลลูกดูแลครอบครัวดูแลฟาร์มเนาะจ้ะพี่น้องคะก็สิเป็นบรรยากาศนะคะแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาจ้าชีวิตในเมืองในนาก็บ่ค่อยได้ไปนำเพิ่นคือเก่านั่นล่ะจ้ามาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนะคะซานเฮือนน้องพิมมี่ซานนั่นหมายถึงระเบียงนั่นเองจ้าระเบียงมื้อนี้เต็มไปด้วยใบไม้นะคะใบต้นโอ๊กจ้ะพี่น้องคะโอ้ยจะแม่นหลายคักเนาะจ้าโลนคักโลนแน่ก็เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองจ้าน้องพิมมี่เป็นคนอีสานเด้อจ้าเป็นคนจังหวัดนครพนมถ้าพี่ๆท่านใดฟังคำใดบ่ออกนะจ๊ะกะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้าเดี๋ยวอีหลาสิมาอธิบายและก็มาแปลให้ฟังอีกเทื่อนึงจ้ามีพี่ๆหลายคนบอกมาว่าลองใส่ภาษากลางเบิ่งแหน่ว่าซั่นนะคะพี่น้องขนาดเว้าก็ยังบ่แข็งแล้วเนาะจ้าด้วยเหตุและผลนะคะก็เลยใส่ภาษาอีสานในการดำเนินเพจของเจ้าของเนาะจ้าเพื่อความเป็นโตของเจ้าของจ้าใบไม้กะโลนคักโลนแน่จ้ะน้องพิมมี่นะคะก็เลยเอาเครื่องเป่าใบไม้แบบนี้ละจ้ะพี่น้องคะมาเป่าออกจากระเบียงบ้านของเฮาเนาะจ้าถ้าเกิดว่าบ่เป่าทุกมื้อเลยเนาะจ้ะพี่น้องคะเขาก็สิเก็บสะสมนะคะอาจจะทำลายพื้นไม้ของเฮาได้เนาะจ้าดังนั้นแล้วนะคะงานเบาๆแบบนี้น้องพิมมี่ก็มาเฮ็ดเนาะจ้าถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในโตนำจ้าหนาวๆแบบนี้ต้องหาความอบอุ่นให้เจ้าของจ้ะพี่น้องคะการเดินออกกำลังกายการย่างออกกำลังกายการเฮ็ดสวนผักนะคะพี่น้องคะก็เป็นการออกกำลังกายได้อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะพี่น้องคะเต็มไปด้วยใบไม้ใบไหลแนวนี้ละจ้าก็บ่สะอาดสะอ้านปานใดนะคะแต่ว่าเฮาก็ต้องคอยนะคะรักษาเอาเนาะจ้ะพี่น้องคะก็สิอยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้องนะคะก็สิให้สะอาดบ่มีใบไม้ทุกใบเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ้านี่ล่ะจ้าชีวิตในธรรมชาติของแท้เลยล่ะจ้าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะพี่น้องคะก็สิเป็นแนวนี่ล่ะค่ะเป็นประมาณนี้เนาะจ้าถ้าน้องพิมมี่ได้มาหม้องนี้ยามใดนะคะได้ยินเสียงไก่ขันเนาะจ้ะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นอิหยังที่คล้ายๆกันกับบรรยากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องคะก็พอหายคิดถึงได้แน่เนาะค่ะปิดท้ายกับบรรยากาศมื้อคืนจ้ะพี่น้องคะอยู่ในโตอำเภอหมู่บ้านของน้องพิมมี่น่ะจ้าห่างจากบ้านน้องพิมมี่ก็ประมาณ5นาทีจ้าที่เพิ่นจัดกิจกรรมเนาะจ้ะพี่น้องคะวันฮาโลวีนนั่นเองจ้าเด็กน้อยนะคะพ่อแม่ก็พากันมา
ค่ะ จ้า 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 จ้า
นะคะ เฮ็ดกิจกรรมอยู่ในชุมชนค่ะพี่น้องค่ะ มาเอาลูกอมก็ว่าได้เนาะจ้า แล้วก็เบิ่งการแสดงของผู้คนในชุมชนนั่นเองจ้า ซึ่งน้องชอนนะคะ ปีนี้ก็ใส่คอสตูมเนาะจ้า เทิงไดโนเสาร์ เทิงพอพะโท พี่น้องเอ๋ยนะคะ จะแม่นเพิ่นมักคักเนาะจ้า เป็นความสนุกของเด็กน้อยเนาะจ้า ที่ได้ลูกอมหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุขุสุคนเด้อค่ะ ที่ติดตามนะคะ ชีวิตในชนบทอเมริกาของครอบครัวน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้า จั่งใดนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ